ทหารจากผู้บัญชาการภาคใต้เกือบ 100 นายถูกสอบสวนเพราะข่าวรั่วไหล
ဟဲ့ဝင်းနေ ကြောဝင်းနေကြ ရောက် မြန်မြန်လေး မြန်မြန်လေး
กองกำลังผสม KNLA โจมตีเฮลิคอปเตอร์ที่มาส่งกำลังหนุนอย่างเขตเมืองผาปุ่น
ပြောင်းနေ
รักษาผู้บัญชาการยุทธวิธีพันโท
ငါ နေရာမရှိ တော့ဘူးတကယ်ကျွန်တော် လုံးကြအောင်
อองเมียดมูนะคะ
ဟိုနည်းနည်းလုံးကြအောင် ကျုံကြအောင် အေး
รวมถึงนายทหารและพลทหารเสียชีวิตไป 15 นาย
ရပြီရပြီ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารกองบัญชาการภาคใต้เกือบ 100 นายนะคะ ถูกสอบสวนค่ะ แหล่งข่าวทางทหารจากเนปิดอและก็กัปตันซินยอ CDM นะคะ ได้บอกกับสื่อสำนักข่าวคิดติดมีเดียว่ากองกำลังผสม KNLA นะคะได้โจมตีเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังพลส่งถึงกำลังหนุนที่ปอแซโคค่ะเขตเมืองผาป่นรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไป
ချတော့မှာနော် ခဏလေးတော့ တက်နေတက်နေ ရောက်နေ
15 นาย แล้วก็รักษาผู้บัญชาการยุทธวิธีพันโทอองเมียดโมด้วยค่ะกัปตันซินยอ CDM นะคะเขาเป็นแหล่งข่าวจากทหารเนปิดอซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เป็นทหารความหมายของ CDM นะคะกระบวนการอริยะขัดขืนค่ะหมายความว่ากัปตันซินยอเนี่ย
တက်နေ တက်နေ ချ လေးကိုထင်တယ်
จะหมายถึงทหารที่แปรพักค่ะหรือทหารที่หนีออกจากกองทัพทหารพม่ามาร่วมกับฝ่ายต่อต้าน หรือฝั่งประชาชนนั่นเองค่ะเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ
ရ ရဟိုက
ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของ
ဖြစ် မယ်ပြောနော်
MI-17 ที่กำลังลำเลียงกำลังพลนะคะ ส่งมาที่เขตผาปุ่นค่ะรัฐกะเหรี่ยง
တာတာလိုက်
ซึ่งพันโทอองเมียดโมเนี่ยที่มาควบคุมและก็ดูแลปฏิบัติการทหารนะคะกำลังผสม KNLA PDF เนี่ยได้รับข่าวกรองจึงมีการโจมตีค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิต
ပြပြပြ
15 นาย รวมถึงพันโทอองเมียดโมนะคะ ทราบว่าภายหลังเขาได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ดังกล่าว 1 ลำค่ะลำเลียงศพของพันโทอองเมียดโม และก็ศพนายทหารอื่นๆเนี่ยกลับไปยังกองบัญชาการภาคใต้ทันทีค่ะ
ရ ရဟိုက ဖြစ်မယ် ပြောနော်
เฮลิคอปเตอร์ที่มาส่งคนในช่วงบ่ายๆของวันนะคะ พอข่าวรั่วไหลเนี่ย
တာတာလိုက်
ทางฝั่งของฝ่ายต่อต้านนะคะ ระดมกำลังแล้วก็ยิงอาวุธหนักๆค่ะ ทั้งอาวุธเบาขนาด 60 มม.
ပြပြပြ
แล้วก็โดรนทิ้งระเบิดค่ะ ผู้ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตไป 15 นาย รวมไปถึงพันโทอองเมียดโมนะคะ แหล่งข่าวจากทหารเนปิดอบอกไว้ค่ะ นอกจากนี้กัปตันซินโย CDM ยังยืนยันว่าหลังจากพันโทอองเมียดโม ฝ่าย A1 กองบัญชาการภาคใต้ และก็ทีมงานจากเฮลิคอปเตอร์ถูกโจมตีทันทีทำให้มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ค่ะ นายทหารชั้นผู้น้อย และก็พลทหารเสียชีวิต 15 นาย ฝ่ายกองทัพได้จัดการเลือกตั้งในเขตพื้นที่จอกจีค่ะ ฝั่งตะวันออกของเขตแม่น้ำสะโตงเป็นหลักค่ะ ดังนั้นฝ่ายเลขาธิการ A1 และฝ่ายเลขาธิการ Q1 จากกองบัญชาการภาคใต้ จึงมีการหมุนเวียนการออกปฏิบัติการ ซึ่งทีมของ A1 อองเมดโมเนี่ยต้องลงไปเป็นกำลังหนุนและส่งไปทางเฮลิคอปเตอร์ แน่นอนว่าพอไปถึงจุดนะคะ ถูกโจมตีตายคาที่2+13 เป็น 15 ทันทีค่ะ อย่าง A1 และก็ Q1 นะคะ มีความหมายว่าเป็นนายทหารระดับสูงที่เป็นหัวหน้าฝ่ายกำลังพล และกองบัญชาการภาคใต้ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญค่ะระดมมันสมองฝ่ายบริหารจัดการคนนั่นเองค่ะส่วน Q ค่ะส่วน Q เนี่ยเป็นฝ่ายบริหารผู้รับผิดชอบเรื่องของสิ่งอุปกรณ์การนำส่งการบำรุงอาวุธหรืออาหารค่ะเป็นกองหนุนหลังทั้งเครื่องอาวุธนะคะจากการโจมตีค่ะที่ 2 เป็น 13 รวมเป็น 15 เนี่ยกองบัญชาการภาคของฝั่ง KNU ก็ได้รับข่าวสารที่แม่นยำค่ะจึงดักรอโจมตีนะคะหลายคนก็บอกว่าเขายิงจรวดจาก shock missile ค่ะแต่ดูจากสถานการณ์แล้วก็ไม่ใช่จรวดนะคะเป็นลักษณะของการถูกโจมตีด้วยระเบิดพวงหรือจุดชนวนระเบิดที่นิยมใช้ในแถบนั้นมากกว่าค่ะกัปตันเชนยอ CDM ได้กล่าวแบบนี้นะคะจากเหตุการณ์ข่าวรั่วไหลเนี่ยนำไปสู่การโจมตีทำให้พันโทเสียชีวิตนะคะคณะที่กองบัญชาการภาคใต้ดังกล่าวคณะกรรมการเนี่ยสอบสวนทันทีและตอนนี้นะคะกองกำลังได้ตรวจสอบโทรศัพท์ของนายทหารพลทหารและก็สมาชิกในครอบครัวจากบัญชาการภาคใต้อย่างน้อยเกือบ100คนค่ะมันชัดเจนว่าการถูกโจมตีเนี่ยเพราะว่าข่าวเนี่ยได้รั่วไหลค่ะตอนนี้กำลังไล่เช็คอยู่ว่าข่าวรั่วไหลออกมาจากไหนเท่าที่ทราบกันตอนนี้ทั้งพรบกิจการความมั่นคงทหารค่ะได้ยึดโทรศัพท์ของนายทหารพลทหารแล้วก็คนในครอบครัวค่ะกองบัญชาการภาคประมาณกว่า100เครื่องไปตรวจสอบแล้วค่ะ
နေရာမရှိတော့ဘူး တကယ် လုံးကြ
ไม่ใช่เป็นการจับกุมนะคะแต่เป็นการยึดโทรศัพท์ไปตรวจสอบ
ဟိုနည်း နည်းတို့ကြောင် ကျုံကြောင် အေး
แหล่งข่าวทหารมาจากเนปิดอได้อธิบายไว้ตามข้อมูลนี้ค่ะ
ရပြီရပြီ
รวมถึงเขตพื้นที่ในมะกวยค่ะมีการโจมตีกันเกิดขึ้นกับดักระเบิดโจมตีกระบวนรถทหารพม่าบริเวณชานเมืองเมืองปะโคกูและเมียงค่ะฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตไป1นายแล้วก็ยึดเครื่องกระสุนปืนพร้อมกับช่วยเหลือประชาชนได้2คนค่ะ แหล่งข่าวคิดติดมีเดียรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของกลุ่มพันธมิตรปฏิบัติการกัมมาเตตะกล่าวว่าได้กับดักระเบิดโจมตีรถยนต์ของทหารพม่า1คันและก็กระบวนรถทหารบริเวณใกล้กับชานเมืองของปะโคกูและก็เมียงค่ะที่อยู่ในเขตเมืองมะกวยนะคะโดยสามารถโจมตีทหารพม่าเสียชีวิตไป1นายพร้อมกับยึดเครื่องกระสุนไป1ค่ะและยังช่วยเหลือประชาชนได้ออกมาอีก2คนเหตุนี้นะคะเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมกองกำลังป้องกันประชาชนกับดักระเบิดรถยนต์ของทหารพม่าที่นั่งมาบริเวณค่ายของทหารยองจิตปินปิวโจมตีให้ทหารได้รับบาดเจ็บค่ะพวกเขานะคะทิ้งรถไว้กลางทางแล้วก็หลบหนีไปกลุ่มกองกำลังปฏิบัติการกัมมาเตตะเขาได้เคลียร์พื้นที่แล้วก็สามารถช่วยเหลือประชาชนออกมาได้จากเขตพื้นที่นะคะได้อย่างสำเร็จในวันเดียวกันกองกำลังปฏิบัติการยังได้โจมตีรถทหารจากกำลังพลเมฆทีลา 99 สังกัดกองพันทหารราบเบา 417 418 แล้วก็ 419 ค่ะที่กำลังเดินทางเข้ามาในเขตเมืองของปะโคกูและเมียนะคะส่งผลให้มีทหารบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตขณะที่กองกำลังปฏิบัติการเข้าเคลียร์พื้นที่จุดที่โจมตีนะคะพบศพทหาร1นายแล้วก็ยึดเครื่องกระสุนถึงกระสุนได้ปืนใหญ่ได้ค่ะและยึดเครื่องกระสุนรวมถึงลูกกระสุนปืนใหญ่ได้ค่ะทางเจ้าหน้าที่กลุ่มพันธมิตรปฏิบัติการกัมมาเตตากล่าวว่า ที่ระหว่างชานเมืองปะโคกูและเมียงเนี่ยเราได้ซุ่มโจมตีกระบวนรถทหารรถที่พวกเขานั่งมาค่ะพวกเขาได้รับบาดเจ็บกันเยอะตอนที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่เนี่ยได้เห็นศพทหารเสียชีวิต1นายแล้วก็มีพวงกระสุนปืนอยู่บริเวณนั้นนะคะส่วนประชาชน2คนที่ถูกจับกุมมาได้บนรถเนี่ยทางฝ่ายต่อต้านเองก็สามารถช่วยเหลือได้อย่างสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะจากการหนีจากชุมชนเข้าไปอยู่ในพื้นที่อพยพนะคะยังต้องหนีจากการโจมตีของกองทัพอีกเมื่อกองทัพทหารพม่าใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีใส่หมู่บ้านและก็ที่พักพิงป่าของผู้อพยพภายในตำบลตีแปยีนในเขตสกายไม่ต่ำกว่า7ครั้งค่ะทำให้ประชาชนหลายพันคนนะคะต้องอพยพหนีภัยออกจากพื้นที่อีกการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นเมื่อวันที่5ธันวาคมค่ะเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาจนถึงค่ำของวันค่ะโดยที่กองทัพทหารพม่านะคะได้ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์2ลำจากกองบัญชาการภาคตะวันตกเฉียงเหนือของมงยาค่ะเครื่องบินขับไล่ J-Fighter อีก2ลำนะคะฐานทัพอากาศตะตาอูเขาบอกว่าเป้าหมายคือพื้นที่ป่าทางตะวันตกของหมู่บ้านกันโยบุญญานและพื้นที่ป่าทางตะวันตกของหมู่บ้านปกตันเจซึ่งตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ของตำบลตีแปยินตามลำดับเลยค่ะทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายบริหารประชาชนตำบลตีแปยินและชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าประชาชนหลายพันคนนะคะต้องอพยพออกจากหมู่บ้านเนื่องจากหมู่บ้านถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องค่ะสถานการณ์ภาคพื้นดินยังคงสับสนวุ่นวายแล้วก็เครื่องบินยังคงบินวนอยู่ตลอดเลยค่ะทำให้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายที่แน่ชัดค่ะอย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังไม่คงยืนยันเป็นทางการได้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีบทความดังกล่าวค่ะเหตุการณ์ในทำนองเดียวกันนะคะเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนค่ะโรงเรียนในหมู่บ้านโอเทงตุนของตำบลตีแปยินถูกเครื่องบินขับไล่ MiG-29 Fighter จากฐานอากาศของแชนเตเลในเมฆทีลาค่ะโจมตีทำให้ครู2คนแล้วก็เด็กอีก20คนเนี่ยเขาบอกว่าเสียชีวิตทันทีจากการโจมตีระเบิดอากาศของกองทัพเลยนะคะและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากถึง102คนก็คือจำนวนไม่ใช่น้อยเลยค่ะแล้วก็ยังมีการย้อน รายงานเมื่อ 13 พฤษภาคมแล้วก็ 14 พฤษภาคมค่ะเพราะว่ามีเด็กเสียชีวิตเพิ่มเติมอีก2รายค่ะรวมแล้วล่าสุดเนี่ยมียอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพไปแล้วกว่า 24 คนค่ะนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่เกิดขึ้นทั้ง 3 พื้นที่นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ